ยังอยู่กันที่เรื่องของการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตึกสตงถล่มนะครับแต่ไปที่จังหวัดหนองคายกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมเป็นผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ญาติของแรงงานที่เสียชีวิตสามรายรายละ หนึ่งแสน บาทจากเหตุตึกสตงถล่มครับ ที่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่สิบเอ็ดตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายไพฑูรย์มหาชื่นใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์ เปรยะโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมเป็นผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมอบเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีเสียชีวิตจำนวนสามรายรายละ หนึ่งแสน บาทให้แก่บิดามารดาของนางคำแสนมาตราอายุสี่สิบเจ็ดปี อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับซึ่งทางครอบครัวของนางมาตราคำแสนมาตรานะครับก็คือมีผู้เสียชีวิตเป็นนางคำแสนมาตราและนายณัฐดนัยนามมีนามบุรีอายุยี่สิบหกปี
ค่ะ
รวมถึงนางสาวสุมินตรานามบุรีอายุยี่สิบสามปีซึ่งทั้งสามเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับและก็เป็นแม่ลูกที่เสียชีวิตจากเหตุศึก ตึกสตงถล่มด้วย ซึ่งเหตุครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
สำหรับเงินที่มอบในครั้งนี้นะคะกรมบัญชีกลางก็ได้อนุมัติให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัตินอกเหนือหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอทำความตกลงนะคะเพิ่มเป็นรายละ หนึ่งแสน บาทค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะก็เป็นตัวแทนมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะ